สวัสดีครับผม Uncle Ake นะครับสำหรับในวิดีโอคลิปนี้นะครับก็จะเป็นปัญหาเรื่องของตัวเว็บ Responsive ที่ผมเจอในเว็บ nocnoc dot com นะครับเนื่องจากว่าผมต้องการที่จะทำการซื้อแขนจับจอนะครับผมก็เลยเข้าเว็บ nocnoc dot com นะครับ ผมเข้ามาที่ Search Box ด้านบนนะครับผม search คำว่าแขนจับจอนะครับ หลังจากที่เราเลือกเข้าไปแล้วนะครับผมมันก็จะแสดงตัวสินค้าขึ้นมานะครับผมตามที่ผมต้องการนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้า คนที่เห็นในคลิปนี้นะครับ จะสังเกตว่าตัว หน้าจอผมเนี่ยจะมีความกว้างกว่าปกตินะครับ เนื่องจากว่าผมใช้หน้าจอ สามสิบสี่ นิ้วนะครับ เป็น wide screen ในการดีไซน์งานนะครับผมทีนี้เนี่ย ปกติแล้วนะครับผมพฤติกรรมของคนที่ใช้หน้าจอขนาดความกว้างเยอะๆเนี่ยเขาก็จะทำการ เปิดหลาย ๆ หน้าจอเพื่อทำงานไปพร้อม ๆ กันนะครับผมอาจจะดู YouTube ไปอันนึงนะครับผมทำงานจอหนึ่งนะครับ หรือว่าดู Netflix ก็แล้วแต่นะครับ ทีนี้นะครับผมก็ทำการ ลดขนาดหน้าจอนะครับผมเพื่อที่จะทำงานอย่างอื่นนะครับ ปัญหาที่ผมเจอก็คือว่าพอผมลดเสร็จปุ๊บผมเห็นตัว เว็บไซต์เนี่ยมันทำการโหลดนะครับ ผมก็งงเฮ้ยผมไม่เคยเห็นตัว เว็บไซต์เนี่ยมันโหลดเวลาที่เรา หดหน้าจอลงไปนะครับผม ซึ่ง Media Query เวลาที่มันทำงานเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำการ refresh หน้าจอนะครับ ผมก็คิดว่าเขาอาจจะใช้ตัว JavaScript ในการจับตัว หน้าจอนะครับผมโอเค ทีนี้ก็ เป็นปัญหาหนึ่งนะครับผมคือว่า มันทำให้ตัวผู้ใช้นะครับผมหรือ user เนี่ยดู แล้วรู้สึกได้ประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีนะครับ เขาแสดงผลสินค้าที่ ห้า คอลัมน์นะครับผมพอผมลดลงไปนะครับ ที่หน้าจอที่มีขนาดเล็กลงนะครับผม ตัวสินค้านะครับก็ยังแสดงอยู่ ห้า คอลัมน์นะครับ แต่ว่าตัวรายละเอียดเนี่ยมันก็จะถูกตัดทอนลงไปนะครับผมเพราะว่า พื้นที่การแสดงผลมันน้อยลงนะครับผมมันก็จึงเกิดการบีบขึ้นมานะครับผมซึ่งปัญหาตัวนี้นะครับ เขาน่าจะทำการ ตัดคอลัมน์นะครับ ถ้าหน้าจอเล็กลงอาจจะเหลือแค่ สี่ หรือ สาม คอลัมน์นะครับผมจะทำให้รายละเอียดนั้นดีมากยิ่งขึ้นนะครับ พอผมย่อลงมาอีกนะครับผมซึ่ง มันก็ refresh เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ ตัวหน้าจอตัวนี้นะครับผมมันแสดงผลที่ สี่ คอลัมน์นะครับ ปัญหาก็คือว่าตัวที่เป็น รายละเอียดของสินค้าราคาพวกนี้เนี่ยมันก็จะทับกันไปหมดเลยนะครับ แล้วก็เราก็ไม่ค่อยเห็น detail ของมันนะครับ ซึ่งหน้าจอตัวนี้เนี่ยก็จะมีขนาดประมาณ เดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับ น่าจะประมาณ เก้าร้อยหกสิบ พิกเซลนะครับ ในส่วนที่เป็นตัวคอนเทนเนอร์นะครับผม ซึ่งเขาใช้เป็น Bootstrap สี่ นะครับ โอเค ทีนี้เนี่ยปัญหาก็คือเนี่ยมันทับกันนะครับ ถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับผมอาจจะเหลือการแสดงผลแค่ สอง ตัวนะครับ หรือว่า สาม ตัว หรือว่า สาม คอลัมน์นั่นเองนะครับ พอเราย่อลงไปอีกนะครับผม มัน refresh นะครับ ที่หน้าจอที่มีขนาดเล็กลงนะครับ ตัวที่เป็นตัวฟิลเตอร์ยังอยู่นะครับผมแต่ว่าสินค้าเนี่ยไปแล้วนะครับเหลือแค่หนึ่งคอลัมน์นะครับ แล้วก็ตัวเมนูก็เริ่มบีบทำให้ดู detail มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ โอเค ทีนี้ อันนี้นะครับก็จะมีหน้าจอที่ขนาดของตัวมือถือแนวนอนนะครับผมหรือ Landscape Mobile นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวการแสดงผลบนมือถือกันนะครับ โอเค มันโหลดทุกครั้งเลยนะครับผมถ้าเป็นมือถือนะครับผมก็จะเหลือแค่สองคอลัมน์นะครับผมโอเค ทีนี้ผมจะทำการขยายนะครับ แล้วก็เราจะมาดูกันนะครับว่าที่ตัวอุปกรณ์ขนาดต่างๆเนี่ยมันจะแสดงผลยังไงนะครับ ก็มาที่ develop นะครับ แล้วก็เลือกที่เป็นตัว Responsive Mode นะครับผมอ่ะเรามาดูที่หน้าจอใหญ่สุดนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ พิกเซลนะครับ โอเคก็แสดงผลสวยงามนะครับผม พอลดลงมานะครับผมเหลือ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบหก พิกเซลนะครับ โอเค เริ่มจะบีบบีบลงแล้วนะครับผมแต่ก็ยังโอเคอยู่พอดูได้นะครับ จากนั้นนะครับผมที่หน้าจอ แปดร้อย หกร้อย นะครับผม โอเค ก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แล้วนะครับผมอ่ะเรามาดูที่ตัวหน้าจอที่เป็น iPad กันแล้วกันนะครับผมเริ่มจาก iPad เก้าจุดเจ็ด นิ้วนะครับ โอเคไหมครับ ถ้าใครเข้าเว็บ NocNoc จาก iPad เก้าจุดเจ็ด นิ้วนะครับผมจะสังเกตว่าตัว Product ตัวนี้นะครับผมก็ทับกันไปแล้วนะครับ จริงๆแล้วนะครับผมเขาควรที่จะตัดฟิลเตอร์ออกนะครับผมก็เปลี่ยนฟิลเตอร์เป็นแบบอื่นแทนนะครับผมไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องให้มันแสดงผลแบบนี้นะครับผมในหน้าจอที่มันเล็กลงนะครับ เพราะว่าหนึ่งในตัวหน้าจอนี้นะครับผมมันมีสินค้าที่ไม่เยอะนะครับผมเราอาจจะไม่ได้ใช้ตัวฟังก์ชันฟิลเตอร์ก็ได้นะครับผมแล้วก็ทำให้ตัว user experience เนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับในเรื่องของการแสดงผลสินค้านั่นเองนะครับผมอ่ะเรามาดูที่ iPad mini นะครับอ่าเหมือนกับ iPad นะครับ iPad iPhone แปด นะครับผมโอเค iPhone ก็มีการแสดงผลที่เป็นปกติเหมือนเดิมนะครับผมก็โอเคนะครับซึ่งดังนั้นนะครับผมในตัวเว็บไซต์นี้นะครับผมก็จะมีปัญหาที่ตัว iPad นะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นตัว Landscape Mobile นะครับผม โอเค นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม ก็จริงๆแล้วนะครับผมการทำตัว Responsive นะครับผมเราต้องทำการเช็คในหลาย ๆ อุปกรณ์นะครับ ว่าแต่ละอุปกรณ์เนี่ยนะครับ มันแสดงผลได้เป็นยังไงบ้างนะครับผมตัวนี้ก็คือ หนึ่งพันยี่สิบสี่คูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด นะครับ โอเค อันคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมในส่วนของปัญหา Responsive นะครับผมนอกจากนั้นนะครับ ที่ในส่วนของตัวหน้าเว็บของเขาเองนะครับผม เรามาเข้าหน้าเว็บ nocnoc dot com นะครับ โอเค ทีนี้เนี่ยนะครับ ในส่วนของแบนเนอร์ด้านบนนะครับ เราสามารถจะคลิกได้นะครับ คลิกดูแบนเนอร์ต่างๆได้ พอผมทำการปัดนะครับผมปุ๊บ พอปัดปุ๊บมันไปเข้าหน้าเมนูนั้นเลยนะครับผมก็คือมันมีปัญหาที่ตัว gesture นะครับผมตัวสไวเนี่ยนะครับผมพอปัดปุ๊บมันไปเข้าเมนูนั้นเลยนะครับทำให้เราหลุดจากตัวที่เป็นตัวหน้าจอหลักออกไปนั่นเองนะครับผมแล้วก็ที่ปัญหา Responsive ในหน้าจอหลักก็มีเหมือนกันนะครับผมก็คือในส่วนของตัวเมนูพวกนี้นะครับ พอผมย่อลงไปนะครับ ทุกหน้า refresh หมดเลยนะครับผม มันทำให้ user รอนั่นเองนะครับผมมันก็ได้ ux ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอ่ะย่อไปอีกนะครับรอนานอยู่เหมือนกันนะครับผม โอเค พอย่อมานะครับผมก็คือตัวที่เป็นพวกเนี่ยเมนูแท็บสินค้าพวกนี้เนี่ยนะครับผมมันก็เละนะครับผม ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาอาจจะตัดให้มันเหลือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อาจจะเหลือแค่ สี่ คอลัมน์สองแถวนี้ก็ได้นะครับผม แต่พอมันเป็นอย่างนี้เนี่ย มันก็ทำให้เว็บมันดูแบบเห็นไหมครับ มันก็จะเละหมดเลยนะครับผมเนี่ยนะครับ ก็อาจจะต้องปรับในส่วนนี้นะครับผมอาจจะเช็คเรื่องของ Responsive โอเค ทีนี้ถ้าสมมติหน้าจอที่เป็นมือถือนะครับผมวิธีการที่แก้ไขตัวเมนูพวกนี้ของเขานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เขาจะใช้วิธีการสร้างตัวเมนูที่เป็นสไลด์อย่างนี้นะครับผมเห็นครับผมคือเนี่ยเขามีปัญหาในเรื่องของการใช้ตัว gesture นะครับผมที่เป็นปัดเนี่ยนะครับผมพอคลิกคลิกอาจจะไม่มีปัญหานะครับ แต่พอเลื่อนปุ๊บเนี่ยมันมันเข้าไปในเมนูนั้นๆแล้วเนี่ยนะมันเริ่มจะเพี้ยนแล้วนะครับโอเค ต้องอย่าคลิกเวฟมาไป <laughs> ซึ่งแบบ อย่างเงี้ยมันอยู่ที่ว่าไอตัวตอนที่เราปัดเนี่ยเราจะไปเจอตัวที่มันคลิกได้หรือเปล่าอย่างผมปัด ถ้าผมคลิกจากตัวนี้นะผมลากไปปุ๊บอ่ามันไม่เจอโค้ดนะครับผมพอผมคลิกฟรีเข้าไปปุ๊บอ่ะบางครั้งก็เข้าฟรีบางครั้งก็ไม่เข้านะครับ เนี่ยอ่า อ่าอย่างเงี้ยโดนนะครับผมก็คือเหมือนกับว่า อ่าการใช้ตัว ปัดของส่วนที่เป็น ตัวเดสก์ท็อปเนี่ยมันอาจจะทำให้อีเวนต์การคลิกเนี่ยมันไปทำงานก่อนก็ได้นะครับผมโอเคแล้วก็ถ้าเป็นผมนะครับผมจะไม่ใช้วิธีการ คลิกแบบนี้นะครับเพราะว่ามันดู ไม่เห็นไอตัวด้านขวานะครับผมเราควรที่จะอัพเป็นผมผมก็ทำเป็นสองแถวอย่างที่ผมได้บอกข้างต้นนะครับ โอเคครับทั้งหมดนี้ก็คือในส่วนของเนื้อหาเรื่องของปัญหา Responsive Website ที่ผมเจอนะครับผมกับตัวเว็บ nocnoc dot com นะครับผมทีนี้เนี่ย ผมก็ อยากจะฝากไว้นะครับผมสำหรับคนที่อยากจะเริ่มงาน ux นะครับผมก็เนี่ยก็ดูอย่าง ตัว เว็บไซต์ทั่วไปนะผมถ้าอะไรที่มันรู้สึกขัดใจแล้วก็ค่อยๆเข้าไปดูนะผมมันเป็นปัญหายังไงแล้วก็คิดวิเคราะห์ออกมานะครับเราจะแก้ปัญหา แบบนี้ยังไงนะผมก็เริ่มจากเล็กๆไปก่อนนะครับแล้วก็ วันนี้นะครับโควิดก็สถิติสูงสุดเลยนะของผู้ติดเชื้อคือ สองหมื่นสองพัน คนนะครับผมผมก็ อยากจะขอให้ทุกคนแบบ รักษาสุขภาพนะครับแล้วก็ไม่จำเป็น ที่จะต้องไปไหนก็อยู่บ้านนะครับผมแล้วก็รักษาสุขภาพนะครับผมขอให้ร่างกายแข็งแรงห่างไกลโควิดนะครับผมสุดท้ายแล้วนะครับถ้า ใครยังไม่กด Subscribe อย่าลืมกด Subscribe ช่อง Uncle Ake นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ